ก็แบบมันกว้างไป
ทำไมทำไมแนนวิ่งเร็วแปลกๆกูไม่คิดเองใช่ไหมเยอะ
ไอ้คิงแม่งเลย
คิงอยากออกจากเครื่องบินเหรอ
คิงแม่งมาหาเสียงว่ะ
ชิวไม่ทันละคิงต่อต่อให้พี่ไปโหวตคิงนะแต่คิงก็จะบินยงยาวอยู่ดีอะ
จริงๆก็ทำ quest ง่ายๆ
โหวต skip โหวต skip ทุกคนโหวต skip คิงอย่าคิดมากคิงทุกคนโหวต skip
ใช่เอา skip เหรอ
เออ
skip จริงปะ
จริง
อ่ะ skip ก็ skip โอ้โห
เยอะหน่อยกดดิ
skip ทุกคน
โอ้ skip ตรงไหนวะเนี่ย What the fuck
ขอแค่เพียงไม่เสียความดีงามไป โลกใบนี้ก็จะไม่ใจร้ายกับเธอ
โอเรโบ
助けてบลัคแฮ
อ่าผม
มา
ผม
อ๋อได้ได้ได้
ผม ผมผมเจอคิงอยู่ในห้องแอดมินนะคิงฆ่าตัวตาย
เอางี้นะคนที่กูสงสัยสงสัยแบบไม่ต้องมีมูล
ส่งใครใครอ่ะ
สงสัยส้มกับกับคุณไอนี่แหละ
คิงฆ่าตัวตาย ผมผมผมเห็นคิงผมเห็นคิงผมเห็นคิงบิดคอตัวเองแล้วคิงก็นอน
ไม่หรอกคือแบบเพราะสองคนที่บอกว่าอยากฆ่าคิงไง
ไม่เอาใครอ่ะเราจะ
งั้นก็ไป
ผมเอาคนเล่นใหญ่
กูกูไม่รู้นะ กูตามคนอื่นนะ
เร็วเกินไปว่ะ
เออเร็วเกินไปใช่ไหม skip
เกินไป
เฮ้ยคิงผมเห็นคิงบิดคอตัวเองแล้วก็แบบ
ผมกดโหวตพี่เม้งไปอ่ะมันยกเลิกได้ป่าวะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ไม่มีคนโหวตใช่ไหมโอเคงั้นก็ไม่บินหรอก
เธอโหวตดิเธอโหวตดิ
กูกูโหวตตัวเองแล้วกันนะ
เฮ้ย เอ้า
ลาก่อนคิงพี่มาแล้ว
เดี๋ยวจะ skip กันไง
อะไรวะ
คิงพี่มาแล้ว
กูว่าเพื่อนคุณไอชัวร์
คุ้มค่าเชี่ย